พราหมณ์ผู้เคราะห์ร้าย นาข้าวของเขาถูกน้ำท่วมเสียหาย แล้วเขาจะหาทางออกจากความทุกข์นี้ได้ยังไง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Chetawan Story รายการที่จะพาทุกคนย้อนอดีตกลับไปสัมผัสเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงในสมัยพุทธกาลค่ะ และได้นำเรื่องราวมาจากหนังสือที่มีชื่อว่าพระธรรมปัทถกถาแปลภาคที่ 6 ค่ะ และคลิปนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับหมวดปิยวรรคซึ่งเป็นหมวดที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับความรักในรูปแบบต่างๆ ค่ะ เชื่อว่านะคะจะทำให้เพื่อนๆ มีมุมมองใหม่ๆ ได้มากขึ้นอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ก่อนจะไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่พลอยจะนำมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า พราหมณ์คนหนึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิค่ะ วันหนึ่งเขาได้เดินไปที่ริมแม่น้ำเพื่อแผ้วถางนา พระศาสดาได้เห็นความถึงพร้อมของอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติมรรคของเขา จึงเข้าไปหา แต่พราหมณ์ไม่แสดงความเคารพต่อพระศาสดาเลยค่ะ พระศาสดาจึงตรัสทักเขาก่อนว่า พราหมณ์ ท่านกำลังทำอะไรอยู่ พราหมณ์ก็ตอบว่า ข้าพเจ้ากำลังแผ้วถางนาอยู่ พระโคดมผู้เจริญ พระศาสดาทรงตรัสเพียงเท่านั้น แล้วก็เสด็จกลับค่ะ ในวันรุ่งขึ้น พระศาสดาก็ทรงเสด็จไปหาพราหมณ์อีกครั้งหนึ่ง พราหมณ์กำลังไถนาอยู่ พระศาสดาก็ทรงตรัสถามเขาว่า พราหมณ์ ท่านกำลังทำอะไรอยู่ พราหมณ์ก็ตอบกลับว่า ข้าพเจ้ากำลังไถนาอยู่ พระโคดมผู้เจริญ แล้วพระศาสดาก็ทรงตรัสเพียงเท่านั้นอีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็ทรงเสด็จกลับ และในวันต่อๆมา พระศาสดาก็ทรงเสด็จไปหาพราหมณ์อีกหลายครั้งเลยค่ะ พราหมณ์กำลังทำกิจกรรมต่างๆในนาอย่างเช่น หว่านเมล็ด รดน้ำ ดูแลรักษา พระศาสดาทรงตรัสถามเขาว่า พราหมณ์ ท่านกำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งพระองค์ค่ะก็ไปหาแล้วก็ตรัสถามเขาแบบนี้ทุกๆวัน พราหมณ์ก็ตอบว่า ข้าพเจ้ากำลังหว่านเมล็ดอยู่ ข้าพเจ้ากำลังรดน้ำอยู่ ข้าพเจ้ากำลังดูแลรักษา แล้วพระศาสดาก็เสด็จหลีกไป และอยู่มาวันหนึ่งค่ะ พราหมณ์ก็กราบทูลพระศาสดาว่า พระโคดมผู้เจริญ ตั้งแต่วันที่ข้าพเจ้าเริ่มแผ้วถางนา ข้าพเจ้าก็ตั้งใจว่า หากข้าวกล้าของข้าพเจ้าออกผล ข้าพเจ้าจะแบ่งปันให้ท่านก่อน ข้าพเจ้าจะไม่กินจนกว่าท่านจะได้รับส่วนแบ่ง ตั้งแต่นี้ไปท่านเป็นสหายของเรา และในอีกฤดูเพาะปลูกนึงค่ะ ข้าวกล้าของพราหมณ์เนี่ยก็ได้ออกผล พราหมณ์เนี่ยค่ะได้เตรียมการที่จะเกี่ยวข้าวในวันรุ่งขึ้น แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะ ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักตลอดทั้งคืน น้ำฝนได้พัดพาข้าวกล้าของเขาไปจนหมด นาของเขาได้กลับมาเป็นเหมือนตอนที่เพิ่งถางใหม่ในตอนแรก โอ้โห เรียกได้ว่า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันเลยล่ะค่ะ พระศาสดาได้ทรงทราบตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ ว่าข้าวกล้านั้นจะไม่ออกผล ฝ่ายพราหมณ์ก็ตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อไปดูนาด้วยความกังวลค่ะ แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เขาเห็นนาว่างเปล่า ทำให้เขาเกิดความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากค่ะ ก็คิดว่า พระสมณโคดมมาที่นาของเราตั้งแต่ตอนเริ่มถาง เราก็กล่าวกับท่านว่า เมื่อข้าวกล้านี้ออกผลแล้วก็จะแบ่งให้ท่านก่อน เราจะไม่กินจนกว่าท่านจะได้รับส่วนแบ่งตั้งแต่นี้ไป ท่านเป็นสหายของเรา แต่ความปรารถนาของเราไม่เป็นจริงเสียแล้ว พราหมณ์เสียอกเสียใจอย่างมาก ถึงกับอดอาหารแล้วก็นอนบนเตียงน้อย ฝ่ายพระศาสดาได้เสด็จไปที่ประตูบ้านของพราหมณ์ค่ะ เมื่อพราหมณ์รู้ว่าพระศาสดามา ก็สั่งบริวารว่า ช่วยเชิญสหายของเรามานั่งที่นี่ บริวารก็ทำตามค่ะ พระศาสดาทรงนั่งแล้วตรัสถามว่า พราหมณ์ไปไหน บริวารก็กราบทูลว่า นอนอยู่ในห้อง พระศาสดาจึงสั่งให้เรียกพราหมณ์มาค่ะ และเมื่อพราหมณ์มานั่งข้างๆ พระศาสดาจึงตรัสถามว่า เป็นอะไรพราหมณ์ พราหมณ์ก็ตอบว่า พระโคดมผู้เจริญ ท่านมาที่นาของข้าพเจ้าตั้งแต่ตอนเริ่มถาง ข้าพเจ้าสัญญาว่า เมื่อข้าวกล้าออกผล ข้าพเจ้าจะแบ่งให้ท่าน แต่ความปรารถนาของข้าพเจ้าไม่สำเร็จ ข้าพเจ้าจึงโศกเศร้าเสียใจ ไม่อยากกินอาหาร ฝ่ายพระศาสดาก็จึงตรัสถามพราหมณ์ว่า พราหมณ์ ท่านรู้หรือไม่ว่าอะไรเป็นสาเหตุให้ท่านโศกเศร้า พราหมณ์ก็กราบทูลว่า พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าไม่ทราบ ท่านทราบหรือไม่ พระศาสดาจึงตรัสว่า พราหมณ์ จริงๆแล้ว ความโศกก็ดี ภัยก็ดี ย่อมเกิดขึ้นจากตัณหา แล้วจึงตรัสพระคาถาว่า ตัณหายะชยเตโสโก ตัณหายะชยเตพยัง ตัณหายะวิปมุตตสะ นัตถิโสโก กุโตพยันติ ซึ่งก็แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ความโศกย่อมเกิดขึ้นเพราะตัณหา ภัยย่อมเกิดขึ้นเพราะตัณหา ความโศกย่อมไม่มีแก่บุคคล ผู้พ้นวิเศษแล้วจากตัณหา ภัยจักมีแต่ไหน และจากนี้นะคะก็จะเป็นการอธิบายคำในพระคาถาเพิ่มเติมค่ะ คำว่าตัณหายะ ในพระคาถาก็ได้แก่ ตัณหาอันเป็นไปในทวารหกค่ะ อธิบายได้ว่า ความโศก ภัย และความทุกข์ทั้งหลาย ย่อมเกิดขึ้นจากตัณหานั่นเองค่ะ และเมื่อพระศาสดาแสดงพระธรรมเทศนาจบลง พราหมณ์ก็ได้บรรลุพระโสดาปัตติผล เรื่องพราหมณ์คนใดคนหนึ่งก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฟังเรื่องนี้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ เรื่องของพราหมณ์ผู้โศกเศร้าเสียใจที่ความปรารถนาไม่เป็นจริง ได้สะท้อนให้เห็นถึงความไม่เที่ยงแท้ของชีวิตค่ะ และสิ่งที่เป็นสาเหตุของความทุกข์นะคะ ก็คือตัณหา ทั้งความอยากได้ ไม่อยากได้ ก็ล้วนนำมาซึ่งความทุกข์ และการปล่อยวางตัณหา ก็จะเป็นหนทางที่พ้นทุกข์ให้เราไปสู่ความสุขที่แท้จริงค่ะ ขอบคุณที่รับชมรายการ The Chetawan Story นะคะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ